คุณผู้ชมคะวันนี้ Mono ยี่สิบเก้า ของเรามีกิจกรรมดีๆ มาให้ร่วมลุ้นร่วมสนุกกันด้วยนะคะ กับกิจกรรม MONO ยี่สิบเก้า WORLD TRIP สองพันยี่สิบสาม Asian Movies and Series Destinations ค่ะ การกลับมาอีกครั้งของการเดินทางสุดประทับใจที่ MONO ยี่สิบเก้า ฟรีทีวีที่มีหนังดีซีรีส์ดังมากที่สุด จะพาคุณบินลัดฟ้าตามรอยหนังดีและซีรีส์ดังระดับโลกกับกิจกรรม MONO ยี่สิบเก้า WORLD TRIP สองพันยี่สิบสาม Asian Movies and Series Destinations ทริปท่องเที่ยวต่างประเทศสุดพิเศษ ให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศสุดประทับใจตามแบบฉบับหนังดีซีรีส์ดังถึง สี่ ทริป สี่ ประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน ประเทศเกาหลีใต้ และประเทศไต้หวันกันแบบฟรีๆ ประเทศละ สาม รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่งค่ะ รวมมูลค่ากว่า เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเลยล่ะค่ะ เพียงติดตามช่อง MONO ยี่สิบเก้า และสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงมุมจอนะคะ จากนั้นก็เล่นกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดให้ถูกต้องครบถ้วน เท่านี้ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่จะได้ร่วมเดินทางไปกับทริปท่องเที่ยวสุดพิเศษในครั้งนี้แล้วค่ะ ยิ่งร่วมสนุกมากก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมากขึ้นนะคะ ระยะเวลาร่วมสนุกตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคมถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จับรางวัลและประกาศผลผู้โชคดีในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามกติกาการร่วมสนุกและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage MONO ยี่สิบเก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโน ยี่สิบเก้า ดอท คอม ค่ะ